โยลงสวัสดีค่ะวันนี้จะไปเล่น แมว เอาแมวไปแข่งวิ่ง ว่าตัวไหนจะชนะเราไปดูกันค่ะ
อันนี้ก็เด็กๆก็เอาลูกแมวมาวางไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ อยู่ด้านหน้าเรียกลูกแมวนะคะ ว่าตัวไหนแข็งแรงแล้วก็ ให้ลูกแมวเดินมาว่าตัวไหนจะเดินมาก่อนนะคะ มาตัวไหนชนะคะ
ตัวนี้ครับ
ตัวไหน
ตัวนี้
ตัวนั้น ชื่ออะไรคะ
ชื่อไอ้อ้วนครับ
ชื่อเจ้าอ้วนนะคะ ตัวที่สองคือเจ้าอะไรคะ
เจ้าดำ
เจ้าดำนะคะ แล้วตัวสุดท้ายคือ
ไอ้ส้ม
เจ้าส้มนะคะ เจ้าส้มนี่วิ่งไม่ไหวเนาะ มา ชอบตัวไหนที่สุดคะ
โชว์ตัว อ้วนครับ
เจ้าอ้วนนะคะ มา ต่อไปต้องเลี้ยงดีๆนะ ให้กินอาหารเยอะๆนะ จะได้แข่งวิ่งแข่งแบบเร็วๆนะคะ อ้าว เดี๋ยวให้ เล่นแบบนี้สนุกไหมคะ
สนุก
สนุกนะ
ตอนนี้นี่ลูกแมวอันนี้นี่กัดเชือดแล้ว
กัดเชือกละ ค่อยๆเล่นไปนะคะ เวลาเราเล่นอย่างนี้ก็อย่าเล่นแรงนะ ระวังเดี๋ยวน้องเจ็บด้วยนะคะ น้องยังเล็กอยู่เลย
ตอนนี้มันเล่นเล่นแล้ว
เล่นแล้ว มีตัวหนึ่งก็เล่นโซนมากเลยนี่ กิ้งไปกิ้งมาเลย สนุกไหมคะ
สนุก
สนุกนะ เวลาเล่นแบบนี้เล่นเบาๆนะคะ อย่าเล่นแรงเนาะ เดี๋ยวน้องจะเจ็บนะ รักไหมคะ
ลอด
รักตัวไหนที่สุด
ทั้งหมดเลย
โอ้ รักทั้งหมดเลย รัก
ตอนนี้กัดกันแล้ว
โอ้ เล่นกัดกันละนี่
ตอนนี้กัดเชือกตรงนี้แล้ว
ตัวไหนที่ไม่ยอมกินนมอ่ะ
ตอนนี้ค่ะ
ตัวสีส้มแล้วก็เลยตัวเล็กๆเนาะ
ใช่ก็เลยวิ่งไม่ไหว
ก็เลยวิ่งไม่ค่อยไหวเนาะ
ตอนนี้
ทุกๆวันนี้เอาแมววิ่งแข่งบ่อยไหม
ไม่ค่อยบ่อย
ไม่ค่อยบ่อยสักเท่าไหร่วันหนึ่งนี่เล่นกี่รอบอ่ะ
เล่นหนึ่งรอบหนึ่งรอบสองสามรอบ
อ๋อเล่นแล้วแต่อารมณ์เนาะ เล่นหลายๆรอบเลยเนาะ เล่นวิ่งแข่งกับเล่นแบบนี้เล่นอันไหนสนุกกว่า
เล่นวิ่งแข่งค่ะ
เล่นวิ่งแข่งสนุกกว่าเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เวลาเราเล่นวิ่งแข่งนี่ก็ ค่อยๆเล่นไปนะระวังเดี๋ยวไปเหยียบน้องด้วยนะคะ นี่ดูซิตัวนี้ทำไมมันเล่นแบบนี้เลยอ่ะ
เล่นเหมือนกันนอนเลย
เล่นเหมือนกันนอนเลยดูซิ สงสัยมันสนุกแน่ๆเลยเนี่ย นี่เล่นละ
ตัวแม่ยังไม่เล่น
อันนี้เป็นตัวแม่เนาะ ดูสิตัวหนึ่งก็แกล้งทำเป็นหลับไปแล้ว โอ้ ดูสิแม่เขากลัวละแม่หวงลูกตัวเองละ
ตอนนี้จะไปเล่น ตอนนี้จะไปเดินเล่นละ
เล่นแค่นี้พอแล้วเนาะวันนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
เนาะปล่อยไปแล้วเนาะปล่อยให้ลูกเขาไปกินนมกันเนาะ
โอเคค่ะ